อ่าครับสวัสดีครับทุกคนครับก็ วันนี้จะ พาไปเที่ยวครับ ทุ่งบัวตองครับที่ อำเภอแม่เมาะครับ ตอนนี้ผม ได้เลยจาก ที่ทำการเหมืองแม่เมาะมาแล้วครับ ซึ่งถ้าเลยจากที่ทำการเหมืองแม่เมาะมาก็จะ มีสัญลักษณ์ครับ เป็น รูป ก็เป็นสัญลักษณ์เหมือนกับเป็นดอกบัวตอง โตๆครับติดตามเสาไฟฟ้าครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีป้ายบอก ตลอดเส้นทางครับ ก็ ทุ่งบัวตองที่อำเภอแม่เมาะเขาก็จะอยู่ห่าง จากตัวจังหวัดลำปางน่าจะประมาณสาม สามสิบกว่าโลครับ จุดนี้เป็นจุดที่ สามารถมองเข้าไปในบ่อถ่านหินได้ครับ นี่ครับก็จะเห็น ภายในบ่อครับได้ค่อนข้างจะ ทั่วครับ นะครับก็วันนี้วันที่ ยี่สิบ เอ็ด พฤศจิกายนครับ ก็ดอกบัวตองก็จะบาน ช่วง สอง สองสัปดาห์หลังของเดือนพฤศจิกายนครับ ก็จะบานเต็มที่ครับช่วงนี้ครับ ก็จะเริ่มม้วย ประมาณกลางเดือนธันวาคมครับ นะครับก็มาถึงจุดนี้ก็เลี้ยวขวาครับ ก็ดอกทุ่งทุ่งบัวตองครับก็จะมี ผืนใหญ่ๆก็ที่แม่ฮ่องสอนครับ ที่ดอยแม่อุคอครับอำเภอขุนยวม แล้วก็อีกอีกที่ครับก็ที่ ที่เชียงรายครับที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงครับ นี่ครับก็ พื้นที่ที่แม่เมาะก็จะ มีพื้นที่ประมาณ ผมไม่แน่ใจครับน่าจะประมาณ สามร้อย สี่ร้อย ไร่ครับตรงนี้ครับ ที่อำเภอขุนยวมที่แม่ฮ่องสอนครับน่าจะเป็น น่าจะเป็นพันไร่ครับ ที่เชียงรายผมไม่แน่ใจครับว่า จะกว้างจะมีพื้นที่ที่แม่ฟ้าหลวงครับจะมีกี่ไร่ครับ ตรงนี้ถ้า น่าจะสามสี่ร้อยไร่ครับตรงนี้ครับที่แม่เมาะนี่ครับ นี่ครับทางเข้าก็จะมีจะไปได้สองทางครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าตรงกลางครับ ก็เขาจะจัดให้ เดินรถ ลักษณะวันเวย์ครับ นะครับก็จะสังเกตได้ครับว่าต้น บัวตองขึ้น จะไม่มี ต้นไม้อย่างอื่นปนนะครับ ก็เห็นเป็นประเด็นกันครับที่ อำเภอขุนยวมครับที่แม่ฮ่องสอนนะครับนี่ครับลักษณะของ ดอกบัวตองครับที่ค่อนข้างจะบานเต็มที่แล้วครับ ที่เป็นประเด็นกันที่แม่ฮ่องสอนแล้วก็ในเรื่องของ ต้นบัวตองเป็นเป็นพืชที่ค่อนข้างจะ เหมือนกับ ถ้าขึ้นตรงไหนครับ พืชอย่างอื่นก็ไม่สามารถที่จะขึ้นได้ครับ ก็นอกจากจะมี พุ่มทรงพุ่มที่หนา ทึบ แล้วครับยังมี การปล่อยสารเคมีบางอย่างครับออกจากออกที่รากครับเพื่อ ยับยั้งการเจริญเติบโตของ พืชหรือต้นไม้อื่นที่อยู่บริเวณนั้นนะครับ ก็บางคนก็ให้ฉายาว่าเป็น พืชรุกรานประเภทนี้ครับแล้วก็เอเลี่ยนสปีซีส์อะไรพวกนี้ผมก็ ก็ติดตามข่าวที่ผ่านมาก็ผ่านๆมาครับไม่ได้ติดตามข่าวจริงๆจังครับ นะครับความจริงผมว่าถ้า ไอ้ดอกบัวตอง น่ากลัวน้อยกว่าพวกไอ้หญ้าคาพวกไอ้สาบเสือครับแล้วก็พวก ไอ้ไมยราบยักษ์ครับผมว่าน่ากลัวน้อยกว่าพวกนั้นอีกครับ จริงๆต้นบัวตองก็จะ เหมือนกับจะขึ้นได้ในใน พวกไอ้ ทุ่งหญ้าอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะขึ้นใน ป่าที่เป็นต้นไม้ใหญ่ๆครับเพราะว่า ต้นบัวตอง ต้องการแสงค่อนข้างมากครับ ก็ถ้าจะพูดกันตรงๆก็คือต้นบัวตองก็สามารถที่จะ ทำลายได้เฉพาะทุ่งหญ้าครับ แต่ไม่สามารถที่จะ รุกรานเข้าไปในป่าไม้ที่เป็นต้นไม้ใหญ่ๆได้ครับ ก็ ดู เหมือนกับดูชมดอกบัวตองกันไปครับแล้วผมก็จะ เล่าหรือให้รายละเอียดครับเกี่ยวกับต้นบัวตองให้พวกเราได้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 รู้กันนะครับ ที่เป็น ข้อมูลลึกๆนี่เป็น น่าจะมีการตัดแต่งกิ่งครับเดี๋ยวเข้าไปดูครับว่าป้ายเขียนว่ายังไงบ้างครับ เนี่ยครับก็ดอกยังไม่บานเต็มที่ครับ ก็ก็เริ่มจะบานนะครับพูดง่ายครับแถวนี้ครับเนี่ยครับ การตัดแต่ง บัวตองครับการยืดอายุของบานของดอกบัวตองครับก็จะเริ่มบานตั้งแต่ช่วง วันที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับ ไปจนถึงประมาณวันที่ยี่สิบ ก็ พูดง่ายก็คือ ถ้า ถ้าบานตามตามธรรมชาติ บริเวณแถวนี้ครับ เริ่มเริ่มที่จะม้วยครับก็แถวไอ้เขียวๆที่มีการตัดแต่งกิ่งก็จะ เริ่มบานต่อไปครับ แต่ผมว่ามันดู ขัดขัดยังไงชอบกลนะครับ ถ้าบานพร้อมกันทั้งแปลงผมว่าจะ จะจะสวยงามมากกว่าครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนครับว่า สภาพที่เรามองลงมาเป็นยังไงครับ นี่ครับน่าจะมีทำอยู่ประมาณ สองสาม แปลงครับ ก็ต้นบัวตองก็จะเป็น เหมือนกับเป็นพืชต่างถิ่นนะครับ น่าจะ ตามข้อมูลครับก็จะมาจากแถวแถว อเมริกาครับ ก่อน มีการนำเข้ามาปลูก น่าจะหลายสิบปีแล้วครับ อาจจะถึง เกินห้าสิบปีขึ้นไปครับที่นำมาปลูกกันครับ นี่ครับตรง ที่แม่เมาะก็จะมีการดูแลอย่างดีครับ จะไม่ให้ เหมือนกับแพร่กระจายออกไปข้างนอกครับ ก็พื้นพื้นที่ปิดครับก็ ดูแลง่ายครับ เอาละครับก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมีทั้งสองด้านเสมอครับ ในเมื่อ ดอกบัวตองครับเป็น พืช ที่ มีความสวยงามครับ แล้วก็ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ถ้า มีนักท่องเที่ยวครับก็จะมี รายได้ครับ คนที่อยู่ใน พื้นที่ต่างๆครับที่ดอกบัวตองขึ้นอยู่ครับก็จะมีรายได้ แต่ในเรื่องของระบบนิเวศครับ ถ้ามันมีปัญหาก็ต้องดูแลกันไปครับผมคิดว่าไม่น่าจะดูแลยากครับ ครับก็สิ่งที่ ทำลายระบบนิเวศ ทำลายความสมสมดุลกับทางธรรมชาติ ที่ รุนแรงที่สุดก็ ไม่น่าจะใช่พวกพืชนะครับ ก็น่าจะเป็นมนุษย์เราเนี่ยแหละครับ นะครับเดี๋ยวเรา ตรงนี้ก็จะเป็น ทางออกนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับเพื่อไป ในสวน เฉลิมพระเกียรติครับ แล้วก็ ไป ดูเดินบนสกายวอล์คครับเพื่อ เพื่อดูภาพมุมสูง ของ บริเวณทุ่งบัวตองครับ เอาละครับ ความซวยมาเยือนผมนะครับตอนนี้ครับ คือ ห้ามมอเตอร์ไซค์ครับเข้าไปข้างในครับ ไอ้มอเตอร์ไซค์กับรถใหญ่ครับรถบัสจอดข้างนอกครับ ถ้าเป็นรถยนต์ส่วนตัวเข้าไปข้างในได้ครับ นี่เป็นทุ่ง ดอกไม้ครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับ ที่ผมจอดรถไอ้มอเตอร์ไซค์ครับ ผมก็ไม่รู้กันเป็นดอกอะไรเหมือนกันครับน่าจะเป็นดอกชนิดเดียวกันครับแต่ว่า ต่างสีกันออกไปครับ ครับก็เดี๋ยวเราไปข้างในครับ ตรงนี้จะเป็น สวนเฉลิมพระเกียรติครับ ข้างในก็จะมี ตรงนี้ก็จะเป็นจุดคัดกรองครับโควิด สิบเก้า ครับ นี่ครับก็รถยนต์ส่วนบุคคลครับก็สามารถที่จะเข้ามาข้างในนี้ได้ครับ แต่ก็จะต้องมีการลงทะเบียนครับและก็วัดอุณหภูมิ นะครับก็จอดรถเดินค่อนข้างไกลครับ ถ้าเป็นรถยนต์ก็เข้ามาข้างในตรงนี้ได้ครับ จอดรถแถวนี้ครับ นี่เป็นด้านในสวนเฉลิมพระเกียรติครับค่อนข้างกว้างพอสมควรนะครับ ถ้าเดินจนทั่วก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรครับ ก็สำหรับคนที่ชอบกางเต็นท์พักแรมครับ ก็น่าจะตั้งแต่วันที่ วันที่หนึ่งธันวาครับก็จะมีการ เปิดให้ มีการ เอ่อเหมือนกับกำหนดจุดให้กางเต็นท์พัก แรม ดูบรรยากาศตอนกลางคืนครับเอาอากาศหนาวๆครับได้ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจัดให้ บริเวณไหนครับ ก็น่าจะจัดให้อยู่กันเป็นจุดครับเพื่อ ดูแลความปลอดภัยครับได้ง่าย เหนื่อยเหมือนกันครับ ในการเดินครับ เดี๋ยวเราไปที่ศาลาชมวิวครับที่มีสกายวอล์กครับ เพื่อดู บริเวณ ทุ่งบัวตองทั้งหมดครับ ก็ตามข้อมูลที่ผมได้มาก็น่าจะประมาณ สามถึงสี่ร้อย ไร่ครับสำหรับไอ้ทุ่งบัวตองครับที่แม่เมาะ ตรงนี้ครับ ผมก็ไม่ได้ขึ้นมา บริเวณแถวนี้ครับตั้งแต่มีโควิดครับน่าจะ สอง สองปีกว่าแล้วมั้ง ไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้ครับ นี่ครับบริเวณสวนครับ กว้างค่อนข้างจะกว้าง พอสมควรนะครับ ก็เดินจนเหนื่อยครับสำหรับคนแก่ๆแบบเรานะครับสำหรับคน พวกคนหนุ่มสาวก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ นี่ครับเป็นจุดที่ ศาลาชมวิวครับแล้วก็จะมีสกายวอล์ก ให้ ดูวิวสวยๆของบริเวณที่เป็นทุ่งดอกบัวตองนะครับ นี่ครับก็หนุ่มๆสาวๆครับก็จะมาถ่ายรูปกันครับ ส่วนคนแก่ๆอย่างเราก็ ถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยดีกว่าครับ เนี่ยครับที่ผม พาขี่ รถ มอเตอร์ไซค์ครับวนดูเมื่อกี้ครับที่เป็น มีการตัดแต่งกิ่งครับ ผมว่าถ้า ปล่อยให้ตามธรรมชาตินะครับผมว่า เหมือนกับบานพร้อมกันทั้งแปลงครับผมว่าน่าจะ สวยกว่าครับ ก็เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ เนี่ยครับก็เขียวๆนะครับก็จะเริ่มบานตั้งแต่ ช่วง สิ้นสิ้นเดือนนะครับเดือนพฤศจิกายนครับไปจนถึง ปลายเดือนธันวาครับ ก็ถ้าใครจะมาครับผมแนะนำให้เป็นช่วง เช้าๆครับหรือไม่ก็ช่วงเย็นๆนะครับ ก็จะถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอออกมาสวยครับ นี่ครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมาถ่ายรูปกันครับมาเป็นกลุ่ม ก็จะเปลี่ยนกันถ่ายครับ นี่ครับก็ไปทางโน้นอีกครับนี่ครับบริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติครับแต่ผมก็จะ วนกลับทางเดิมครับ นี่ครับมาคนเดียวก็อาศัยไม้เซลฟี่ครับ ก็มีการดูแลจัดแต่งสวน ค่อนข้างสวยครับ ครับก็ ย้ำอีกทีครับสำหรับคนที่ ต้องการที่จะ มากางเต็นท์พักแรมครับที่ บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติครับ ก็มาได้ครับตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวา นี้เป็นต้นไปครับก็สอบถามมาครับก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ วันที่หนึ่งธันวาครับก็น่าจะอากาศก็คงจะหนาวเย็นมากขึ้นครับ สำหรับใครที่ชอบบรรยากาศตอนกลางคืนอากาศหนาวๆครับกางเต็นท์ พักแรมกันครับก็มาได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ